YuzuBux มีบริการ gift game pass map ต่างๆในเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น arise crossover Blox Fruits และ map สุดฮิตอื่นๆอีกหลาย map และยังมีบริการเติม Robux แท้และ Robux แบบกลุ่ม สามารถเข้าไปเติมได้ที่หน้าเว็บ YuzuBux ดอท คอม ร้านเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย ส่วนลิงก์เพจเนี่ยเดี๋ยวพี่ปักไว้ให้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ก็สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับผมก็สำหรับ Arise part นี้ไม่มีอะไรมากครับตามปกเลยเนาะก็ meta ใหม่ครับอันนี้พี่เพิ่งรู้เลยนะว่ามันมี meta นี้ด้วยนะครับคือพี่ไม่เคยทำมาก่อนนะอันนี้พี่ต้องย้ำก่อนว่าเป็น meta ใหม่สำหรับพี่มากๆนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยว่ามันคืออะไรเนี่ยก็ฝากเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาน้องชายเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมก็สำหรับ meta ใหม่ที่พี่พูดถึงนะครับทุกคนอ่าพี่จะเรียกว่า meta อะไรดีขอเรียกว่าสายผสมแล้วกันเนาะระหว่างดาบกับเงาใช่ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีแค่สอง meta ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น meta เงานะครับหนึ่ง patch meta ดาบหนึ่ง patch เนาะก็จะสลับกันไปเรื่อยเนาะแต่ว่า patch ปัจจุบันครับพี่ต้องขอบคุณน้องชายคนนี้ด้วยนะจาก Discord ของพี่เองซึ่งส่งข้อมูลมาให้นะครับนี่พี่ขึ้นใหญ่ๆให้เลยนะครับผมขอบคุณมากๆน้องชายซึ่ง meta นี้นะทุกคนพี่ได้ถามจาก Discord นะครับว่าตอนนี้เขาเล่นสายอะไรกันเนาะเพราะว่าเห็นต่างชาติหลายคนเนี่ยก็ไปถึงแบบอ่าเจ้าตัวปราสาท หนึ่งพัน ชั้นเนี่ยเกือบชั้นที่ แปดร้อย แล้วใช่ไหมเออส่วนสายเงาเนี่ยเอาจริงๆพี่ดันมากสุดเนี่ยประมาณ หกสิบ เองทุกคนประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ เองนะครับแต่น้องชายเนี่ยก็ส่งมาให้ดูนะครับว่าตอนนี้เขาเล่นเป็นสายผสมกันนะพี่ระหว่างดาบกับเงาเนาะก็พี่ก็เลยขอข้อมูลจากน้องเขานะทุกคนอันนี้ไม่ใช่ข้อมูลที่พี่คิดขึ้นมาเองนะครับต้องให้เครดิตน้องเขาด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยเขาใช้อะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวพี่จะเริ่มจากอันแรกเลยแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยพี่ขอเริ่มกันที่ stat เลยนะครับผม stat เนี่ยก็ใช้ประมาณนี้แล้วกัน stat เนี่ยยังใช้เป็นสายเงานะครับพี่บอกเลยว่า damage เนี่ยจะใช้เงาเป็นหลักนะทุกคนจะใช้ damage จากเงานะครับในการแชร์มาเนาะก็ใส่เจ้าตัว Shadow Power ไปตันเลยครับมีเท่าไหร่ใส่ตันเท่านั้นพี่ Rebirth ห้าสิบ ตันสุดของพี่ก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับตามนี้เลยส่วนระยะเนี่ยเอากว้างๆหน่อยนะทุกคน สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บวกได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย Shadow Agility เนาะความไวของเงานะครับใส่ประมาณสักสามร้อยถึงห้าร้อยก็ได้นะครับอันนี้พี่ใส่เกินมาเนาะใส่หกร้อยพี่ขี้เกียจรีก็ใส่ประมาณนี้แล้วกันมาดูในส่วนต่อไปครับในเรื่องของ talent นะครับอย่างที่พี่บอกไปว่ามันจะเป็นสายผสมนะทุกคนมันจะมีระหว่างเงาแล้วก็ดาบนะครับมาดูกันว่าแต่ละอันเนี่ยใส่อะไรบ้างเลเวลศูนย์ครับใส่เป็นเงาเนาะเลเวลเจ็ดสิบห้าถึงเลเวลสองร้อยยี่สิบห้าครับใส่เป็นดาบนะทุกคนแล้วก็เลเวลสามร้อยเนี่ยต้องเป็น relic อยู่แล้วครับอันนี้บังคับ relic นะแล้วก็สามเจ็ดห้าเนี่ยเป็นดาบคู่นะทุกคนครับติดตั้งเป็นดาบคู่เนาะสี่ร้อยห้าสิบเป็นสายเงาครับห้าร้อยยี่สิบห้าครับเป็นดาบ เอ แอล อี นะทุกคนหกร้อยเนี่ยเป็นสายเงานะครับแล้วก็หกร้อยเจ็ดสิบห้าเป็น relic นะครับผมสามารถดูตามพี่ได้เลยนะต่อมาจะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบครับเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยใส่เป็นเงานะครับแปดร้อยยี่สิบห้าใส่เป็น relic ครับเก้าร้อย เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็หนึ่งพันห้าสิบนะครับสามอันนี้ใส่เป็นสายเงาล้วนเลยแล้วก็มาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับอันนี้ใส่เป็น relic นะใครที่ดูไม่ทันเนี่ยสามารถย้อนคลิปดูได้นะทุกคนครับพี่จะไปไวๆหน่อยนะสำหรับเจ้าตัว talent นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ครับใส่เป็นดาบนะ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ใส่เป็นเงาครับหนึ่ง พันห้าร้อยห้าสิบ ใส่เป็น relic นะครับผมแล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใส่เป็นดาบครับผม อ่ะเลื่อนลงมาครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ครับใส่เป็น relic อ่ะ สองพัน ใส่เงานะครับ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า ใส่เป็น relic ก็ในการตั้งค่าในเรื่องของ talent นะครับใส่ประมาณนี้เลยนะอย่างที่พี่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าอันนี้มันคือสายผสมนะระหว่างดาบแล้วก็เงานะครับนะตามนี้ได้เลยนะในส่วนต่อไปครับจะเป็นในเรื่องของดาบเนาะดาบเนี่ยอย่างที่พี่บอกไปนะครับว่ามันสามารถติดตั้งเป็นดาบคู่ได้เนาะก็สามารถใส่ดาบคู่อันที่เรามีเนี่ยที่ดีที่สุดได้เลยนะครับส่วนที่พี่อยากแนะนำนะถ้าใครมีสองอันนี้แบบพี่นะครับก็ติดตั้งสองอันนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะมี skill พิเศษด้วยครับระหว่างสองอันนี้เนี่ยมันจะมี enchant พิเศษของเขาเนาะอันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย Vampire Blood อะไรสักอย่างนะครับอันนี้เป็น skill พิเศษของดาบตัวนี้เนาะส่วนตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันครับนี่ Blood Dragon ก็สองอันนี้จะดีที่สุดเนาะในการใส่นะครับแล้วก็อันที่สำคัญมากๆเลยทุกคนอย่าลืมนะครับผมเจ้าตัว Enchant นะ Enchant ดาบทุกคนต้องพยายามหาค่านี้ให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ซูมให้ใกล้ๆเลย Shadow Atpas ครับทุกคนสูงสุดเนี่ยก็คือเลเวลห้านะครับหาค่า Enchant ค่านี้ให้ได้เป็นอันดับแรกอันดับที่สองนะครับก็คือเจ้าตัว Shadow Infinity นะทุกคนอ่ะอันนี้ก็จะตันเลเวลสิบนะครับหาสองค่านี้ไปเลยนะสำหรับดาบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆครับให้เรากดมาที่ stat นะแล้วก็ตัว gem ครับผมแนะนำให้ใส่เป็น gem ม่วงให้หมดเลยครับทั้งหมดเจ็ดเม็ดทั้งสองดาบเลยนะเนี่ยจะเป็น gem ม่วงตัวนี้นะครับเพราะว่าเราจะ boost ในเรื่องของ damage เงาเนาะนี่นะครับผมตัว gem เนาะส่วนเลเวลเนี่ยแล้วแต่จะอัพอัพได้สูงสุดก็อัพได้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ตังหาง่ายอยู่แล้วก็มาถึงตัว skill นะน้องชายก็ใส่เป็นอันไหนก็ได้นะแต่พี่แนะนำเนี่ยอันของชั้นเจ็ดร้อยห้าสิบจะดีที่สุดนะครับแต่ว่าเลเวลดาบเราเนี่ยต้องมีสามร้อยห้าสิบนะถึงจะใส่ได้นะครับก็กดมาดูเลยถ้าสมมติเราใส่ตัวนี้นะทุกคนนี่ damage เวลาเขา ulti นะครับก็คือคูณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เลยครับค่อนข้างที่จะแรงมากนะหรือว่าถ้าใครไม่มีของชั้นเจ็ดร้อยห้าสิบนะก็ใส่เป็นอันอื่นก็ได้ครับนี่แต่ว่าอาจจะคูณน้อยกว่านะก็มากดดูเอานะครับว่าไหนคูณมากกว่าเนาะนี่มีอันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ด้วยนะก็ใกล้เคียงนะ ทั้งสองดาบนะทุกคนให้ใส่ประมาณนี้ให้หมดเลยนะครับสองอันเลยเนาะนี่อันนี้พี่ก็ใส่เหมือนกันนะนี่เห็นปะแล้วก็ใส่เป็น gem ม่วงครับ gem ม่วงนี่ประมาณนี้ส่วนตัวนี้จะดีหน่อยนะครับสามารถใส่ gem ม่วงได้แปดอันในส่วนต่อไปครับในเรื่องของ relic นะ relic เนี่ยเราจะใส่เป็นของ relic เซตเงานะครับอย่างที่พี่ได้บอกไปว่าเราจะ boost damage ให้เงาเนี่ยได้เยอะที่สุดนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปใส่ดาบเลยนะนี่เลย damage เซตเงาที่พี่ใส่ล่าสุดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ สามารถใส่ตามได้เลยนะอันนี้พี่ก็ใส่ตามน้องมาเหมือนกันนะแต่ว่าพี่ก็ยังงงๆอยู่นะว่าพี่ใส่อันไหนผิดหรือเปล่าเพราะว่า damage ของพี่เนี่ยไม่เท่ากับของน้องนะของน้องเนี่ยมันแรงกว่าพี่เยอะเลยนะครับอืมแต่ว่าพี่ก็ใส่ตามหมดทุกอย่างนะ อันนี้มาบอกไว้นะครับผม relic เซตประมาณนี้เลยนะน้องชายแล้วก็ในส่วนของ accessory ครับ artifact ของเราใส่เป็นเซตเงาเหมือนเดิมครับอันเดิมเลยที่ใส่กับตัวเงาเนาะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับนี่แล้วก็มาดูในส่วนของเจ้าตัวเงาของเราทุกคนครับนี่เงาเราก็จะประมาณนี้นะพี่ไม่รู้ว่าน้องติดตั้งหมดหรือเปล่าเพราะว่าเห็นน้องถ่ายมาให้ดูน้องถ่ายมาแค่นี้เนี่ยถ่ายมาแค่ประมาณ ห้าหก ตัวเนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยเออไม่รู้ว่าติดตั้งหมดเหมือนพี่หรือเปล่านะครับพี่ก็ติดตั้งไปเลยแล้วกันประมาณนี้ก็มาดู damage ที่เขาทำได้นะ rank เอช อาร์ บวกของเราเนี่ยโอ้โหหกร้อยหกสิบจุดแปดแปด ซี โอ ทุกคนดูดิโคตรเยอะแต่ว่าไอ้เลเวลข้างหลังเนี่ยพี่งงมากเลยเห็นน้องถ่ายมาเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ กว่าใช่ไหมหกสิบห้านะแต่ของพี่มันอยู่แค่ เจ็ดพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ไม่รู้ว่าพี่ไปทำอะไรผิดหรือเปล่ามันเลยน้อยกว่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เอออันสำคัญเลยฉายาครับฉายาเนี่ยแนะนำเป็นฉายานี้นะน้องชายก็คือฉายาลับนะครับโอเคน้องชายอันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดนะครับสำหรับสายผสมเนาะใครที่อยากเล่นตามเนี่ยก็สามารถทำตามได้เนาะเราจะได้แบบว่าผ่านพวก talent ชั้นสูงได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลอง test damage DPS กันดูครับว่าระหว่างสายเงาล้วนที่เราเคยเล่นกันนะครับที่เป็น meta แล้วก็สายผสมเนี่ยสองสายนี้อะไรมันแรงกว่ากันเดี๋ยวพี่ไป test damage DPS ให้ดูเลยครับเพราะว่าพี่จัดไว้ทั้งสองสายเลย
และสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อย bot วันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับ ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย พี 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 หนึ่งสองสาม เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็แอปนี้เลย UgPhone ลิงก์อยู่ใต้ description
ก่อนที่เราจะไป test นะครับพี่ลืมให้ดูนะว่าไอ้ตัวเมืองล่าสุดเนี่ยพี่ยังไม่ได้อัปเกรดให้มันสุดนะครับเออ damage อาจจะน้อยกว่าของบางคนเนาะก็นี่ของเมืองล่าสุดพี่อัพได้แค่นี้นะครับยังไม่สุดนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่ม test damage DPS กันเลยครับผมมาเดี๋ยวพี่จะเริ่มจากเจ้าตัวสายเงานะครับผมที่เราเคยใช้เนาะอ่ะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นสายเงาให้ดูเลยนี่เงาสองฉายาพี่ตั้งไว้อยู่นะครับนี่จะเป็นเซตนี้นะอ่ะสามารถดูได้เลยนะไม่มีการโกงใดๆกันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตเงาสองฉายานะทุกคนติดตั้งไปเลยครับจะตีช่วยด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูเป็น damage DPS สูงสุดที่ทีมนี้สามารถทำได้ครับเรียกเงามาก่อนไหน สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด ซี พี มีกระโดดไหม หรือว่าแค่นี้ สิบเจ็ดครับ เออเห็นล่าเห็นแบบมากสุดเลยนะสิบเจ็ด ซี พี น้องชายไม่กระโดดเลยครับอันนี้ก็จะเป็นสายเงาที่เราเล่นในปัจจุบันนะครับที่เป็น meta เนาะแล้วก็พี่ขออนุญาตเปลี่ยนเลยทุกคนเป็นสายผสมนะครับนี่พี่ตั้งว่าผสมเลยนะให้มันง่ายๆเลยนะครับ นี่สายผสมของเราเนี่ยก็จะมีดาบแล้วก็เงานะครับผมผสมกันไปเนาะนี่ก็ตามนี้เลยนะ มาดูกันครับสายผสมของเราเรียกเงามาครับเงาเนี่ยไม่ได้เยอะเหมือนสายเงานะเงามีแค่นี้นะครับแล้วก็ตีครับผม อ่ะอันนี้พี่ปล่อยตีนะน้องชายก็จะมีสิบสอง ซี พี ครับประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะแต่ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าข้อดีของเจ้าตัวสายผสมเนี่ยจะอยู่ตรง ultimate ครับ ultimate นี่จะโหดมากเดี๋ยวรอดูเวลา ultimate ครับขึ้นไปเท่าไหร่ ปึ๊บโอ้โหหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ซี พี ครับ ultimate ได้สองรอบด้วยนะติดตั้งไปสองดาบครับแล้วก็อีกรอบนึงครับ ปาบ เวลาผ่าน content เนี่ยต้องใช้ ultimate นะ ultimate รอบสองเนี่ยแปดสิบสามครับแปดสอง แปดสามโอ้โห อันนี้ก็คือข้อดีของสายผสมนะครับเวลา ultimate ดาบเนี่ยคือแรงมากนะแต่ว่าถ้าทำ damage ต่อเนื่องเนี่ยสายเงาเนี่ยทำ damage ต่อเนื่องได้เยอะกว่านะครับแต่ว่าในการเล่นจริงๆนะทุกคนในเจ้าตัวปราสาท dungeon หนึ่งพัน ชั้นใช่ไหม พี่ยังเอนไปที่สายผสมอยู่ดีนะครับ เพราะว่าในการ burst damage แต่ละครั้งเนี่ยเจ้าตัวสายเนี่ยดีกว่าคือพี่ลองไปเล่นมาแล้วคือมันดีกว่าสายเงาแน่ๆ แต่ถามว่าถ้าตัว damage ต่อเนื่องเนี่ยอันไหนดีกว่าก็คือสายเงานะครับ พี่ต้องบอกว่าสายเงาก็ยังดีอยู่นะ ก็อ่ะรวมๆประมาณนี้เลยครับ ระหว่างสายเงาแล้วก็สายผสมเนาะใช้คำว่าเป็น meta ใหม่ละกัน ซึ่งยังไม่เคยมี meta นี้ในเกมเลยครับ ระหว่างเอาดาบกับเงาเนี่ยมันรวมกันเนาะอันนี้น่าจะเป็น patch แรกๆเลยมั้งที่คนเริ่มทำกันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะน้องชายเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วย ถ้าใครจะเล่นตามก็สามารถติดตั้งแบบพี่ได้เลยนะผม เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย